ปอดผัวนี่เว้ยหน่วยไหม ครับเบิ่งที่ละพี่น้องอุ้ยเป็นพ่วงพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคู่ทุกคนนะครับผมบ่ว่าจะรับชมจากทางไกลทางไกลครับมาพบพอกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยละครับครับวันนี้หนุ่มน้อยได้คุมาพี่น้องคุกับไม้กอมาครับผมพาขึ้นโคกเขาป่าคือเก่าละครับกับคุหมานเฮาพี่น้องมื้อนี้หนุ่มน้อยสิพาไปหาผลไม้ป่าครับผม ที่เกิดอยู่ตามโคกนะครับหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งครับผมสิเป็นหน่วยปีละเทื่อแค่นั้นพี่น้องบางปีนะครับถ้า ฝนบ่ดีนะครับ ก็จะบ่มีหน่วยพี่น้องเดี๋ยวไปทารุ่นทาชมเดี๋ยวไปถามมึงกับหนุ่มหน่อยนะครับว่ามันสิคือหมากหยังพี่น้อง ไปมึงน้ำกันเลยครับ ไปครับผมย่าง ไปแซกก็คือเก่าแล้วครับ สมุนไปน้ำครับผม ครับหนุ่มหน่อย มาหอดมาถึง ต้นมันแล้วพี่น้อง นี่ คือหน่วยพี่น้อง ผลของมันครับผม เดี๋ยวเก็บลงมาให้มึงครับ ครับ มียางพร้อมพี่น้องหน่วยหน่วยมันสิมียางนำครับ คือบักเดือไก่ครับผม บักเดือไก่ครับ ตอนมันออกใหม่ๆหน่วยบ่ทันใหญ่ปานนี้หนุ่มน้อยเคยพามาเมืองแล้วนะครับเคยมาเก็บแล้วรอบนึงครับผม มื้อนี้หนุ่มน้อยมาเก็บอีกครับผม ครับ บักเดือไก่ครับผม ครับมันอยู่สูงพี่น้อง ต้องใส่ไม้ต้อยครับ นี่หนุ่มน้อยเตรียมมาพร้อม อืมตกแล้วพี่น้อง นี่ครับโอ้ย หน่วยเป็นหวีเลยพี่น้องหน่วยใหญ่กว่ารอบก่อนนะครับผมนี่ หน่วยเพิ่นจะใหญ่กว่ารอบก่อนที่หนุ่มน้อยพามาเก็บนะครับผม นี่ที่หนุ่มน้อยมาเก็บไป รอบนี้หน่วยใหญ่ๆเลยครับผม ครับผม ครับ นี่พี่น้องหนุ่มน้อยหักลงมาบางหัน โอ้ยหุ่นนะครับผม เก็บใส่คุเลยพี่น้อง เก็บใส่คุเลย ครับ นี่ บักเดือไก่เอาไปตำนะครับผม ตำกินสมพี่น้อง ตำกินสมครับ ครับผม หน่วยจะเป็นปีเป็นพวงอยู่พี่น้อง งามๆครับ ครับมาต่อยนี่พี่น้อง อ๋อ อุ้ย หัวใหญ่ ยังสวยเลยยังสวยเลย อุ้ย เลย ครับมาเมืองนี่หนุ่มน้อย ต่อยลงเมืองหันพี่น้อง ปอดผัวนี้เว้ยหน่วยไหม ใหญ่ๆเลยพี่น้อง ไปตำนะครับ ตำใส่บักคือคืนพี่น้อง ใส่บักขามจักหน่อยพี่น้องบักขามสุกนะครับจะออกสมๆหวานๆพี่น้อง โอ้ยบอกมาแล้ว สมปากพี่น้องอยากกินแล้วละพี่น้อง เอาไปตำส้มนะครับ บ้านพี่น้องมีบ่ครับแบบนี้เคยกินบ่นะครับผม นี่ถ้าเป็นหน่วยสุกจะหอมหวานพี่น้อง หอมครับ เก็บเก็บพี่น้องเก็บ ครับ ไม่ต่อยเอาสิพี่น้องมันอยู่สูงออกตึง ครับต่อยมาได้ละ หน่วยเป็นบีพี่น้อง หนุ่มน้อยได้พ่อแล้วพี่น้อง จะกลับบ้านแล้วนะคะผมได้พ่อแล้วเดี๋ยวไปเก็บออกจาก งาเพื่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวไปเก็บออกจากงาเพื่อนครับไปครับเดี๋ยวไปถามมึงกับหนุ่มหน่อยนะครับ ครับบักเดือไก่ที่หนุ่มน้อยเก็บมาพี่น้องจะมาเก็บออกจากงาเพื่อนนะครับนี่ เก็บออกจากงาเพื่อนพี่น้อง อุ้ยพุ่นนะ มึงหน่วยที่ละครับผม ปาดหน่วยบอกใหญ่ๆเลย พุ่นนะ มึงหน่วยพี่น้องมึงหน่วย บักเดือไก่ปลาครับผมอุ้ยหน่วยใหญ่ๆ นะครับหน่วยใหญ่พี่น้อง มาเก็บครับมาเก็บเก็บออกจากงานออกให้เบิดพี่น้องเอาแต่หน่วยเมื่อครับ พูนนะ หน่วยมัน โอ้ยเป็นหวีเป็นพวงเลยพี่น้อง นี่แหละครับผลไม้ป่าพี่น้องผลไม้ป่า บักเดือไก่จะเกิดอยู่น้ำโคกเด้อครับปลาโคกพี่น้องปลาโคก โอ้ยพุ่นน่ะ อย่างสวยเมืองหน่วยเพิ่นพี่น้อง ครับเดี๋ยวตอนมันสุกเดี๋ยวหนุ่มน้อยจะมาเก็บไปบ่มพี่น้องเดี๋ยวจะพามาเมืองมาเก็บตอนมันสุกนะครับตอนนี้ยังบ่ทันสุกครับผมกินหน่วยดิบไปก่อนครับเอาไปตำส้มครับ ตอนมันสุก จะหวานแห้งพี่น้อง หอมหวานครับผมแซ่บครับ ครับเบิ่งที่ละพี่น้องอุ้ยเป็นพวงพี่น้อง พี่น้องว่ามัน คือผลไม้อีหยังแน่นะครับ นี่บักเดือไก่นะครับ ลักษณะหน่วย หน่วยเพิ่นพี่น้อง ผลเพิ่น จะคือผลไม้ชนิดอื่นคือมันสิคล้ายบักหยังพี่น้องเอ้ย เบิ่ง หน่วยงามๆครับผม ผลไม้ป่าหากินยากครับผม ครับนี่ครับ นี่ผลงานการเก็บบักเดือไก่ของหนุ่มน้อยมื้อนี้พี่น้อง ได้หลายอยู่ครับ เป็นพวงก็มีพี่น้อง นี่ครับงามๆอยู่ครับผม ครับผมครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ไปกันครับ